กราบสวัสดี FC สู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ลุงหลอด FC มาสรุปผลบั้งไฟแสนนะครับ วันที่ 24 มีนาคม 2568 บ้านสำโรงนะครับ ตำบลคูเมือง อำเภอมหา จังหวัดยโสธร บั้งที่ 1 นะครับ แสนสิรินะครับ เพียง 15 นะครับผม ออกโตล่มๆ ไปนะครับ ออกโตล่มนะครับ ฟ้าลัวๆ นะครับ ไหลย้อยลงมาติดองศาบ่สูงปานใดนะครับ อาจจะลุ้นแค่เกิบนะครับ แต่หายนะครับผม เจ้านะครับ บั้งแรกนะครับผม ออกบ่งามนะครับ เป็นร่องนะครับ ตามสายตาที่ลุงหลอดมองนะครับ แต่บั้งไฟก็บ่เห็นนะครับ บ่ฮู้ว่าสิเบาได้ส่ำใดนะครับผม เจ้าคือเก่านะครับ บั้งที่ 2 โดเจริญนะครับ 10 20 นะครับผม เป็นบั้งไฟที่ราคาต่ำนะครับ ของดีราคาถูกนะครับ ได้ 395 ผ่านนะครับ หวานเจี๊ยบนะครับ หมุนแต่ต้องนะครับผม ช่วงแรกคือจั่งสิหายไปมาเห็นคือเก่านะครับผม บั้งที่ 3 ส.ไพศาลนะครับ 30 65 นะครับผม ออกลมๆ นะครับ เบาได้แต่ไม่สูงนะครับ องศาบ่พอนะครับ หนักเลยนะครับ ได้ 290 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 4 สิงห์คะนองนานะครับ 10 30 นะครับ ราคาต่ำๆ นะครับผม บั้งไฟก็ไปต่ำๆ คือกันนะครับ ได้ 210 คะแนน ไม่ไหวหนักเลยแพ้นะครับ บั้งที่ 5 ฟ้าหลังฝนนะครับ ลุงหลอดมีโอกาสได้ไปถามช่างเอานะครับ ลุงหลอดไปพ้ออยู่หน้าฐาน ลุงหลอดถามว่าเป็นใดลำโตฮูงามบ่ งามบ่มีที่ติเลยนะครับ บ่งามปานนี้สิงามปานใดลาวว่านะครับ ลุงหลอดก็จัดไปซะนะครับ เข้าฮอนเลยนะครับผม <laughs> ได้ 370 คะแนน ผ่านหวานเจี๊ยบนะครับ หมุนแต่ต้องนะครับ บั้งที่ 6 ป.ธนวัฒน์นะครับ บั้งที่ 6 ป.ธนวัฒน์นะครับ ขออภัยครับ มีสายเข้านะครับ 30 70 หายเจ้านะครับ ก็ออกลมๆ คือเก่านะครับ ออกลมๆ ยิ่งยาวไปไกลนะครับ องศาอาจจะเป็นร่องนะครับ เจ้านะครับ บั้งที่ 7 พิราบขาวนะครับ 30 70 นะครับ ได้ 140 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ ไม่ไหวหนักเลยนะครับ ลมล่ำไหลเลยนะครับ บั้งที่ 8 นะครับ ซุปเปอร์เฮง 88 นะครับ 30 60 ได้ 260 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ นอนมาดีๆ หางเสียบนะครับ บั้งที่ 9 นะครับ เทพทัพหลวง 20 60 ได้ 220 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 10 วังสันติสุขนะครับ 35 75 นะครับ บ่ไหลวังสิไหลไผนะครับ ได้ 38 คะแนนนะครับ ลมล่ำไหลเลยนะครับ ตรวจๆ ลงถึงพื้นเลยนะครับ เซียนยังบอกบ่กำวังสิกำไผนะครับผม จบแล้วแฟรงค์นะครับ บั้งที่ 11 นะครับ ส.ราชวงศ์นะครับ สร้างบ่ตีนะครับผม สร้างบ่ตีนะครับ แต่บั้งไฟแพ้นะครับ ได้เท่าใดลุงหลอดลืมแล้วนะครับ จำบ่ได้นะครับ <laughs> บั้งไฟแพ้นะครับ ไปบ่ได้นะครับผม เพิ่นคือเขียนว่าเจ้านะครับผม ส.ราชวงศ์นะครับ ได้ 288 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 24 22 นะครับ แอดเทวดานะครับ 50 90 นะครับ ได้ 440 คะแนน ผ่านหวานเจี๊ยบนะครับ หมุนแต่ต้องนะครับ สุดยอดอีหลีนะครับ ปีศาจหางจากบ้านหัวเมืองนะครับ ไม่ทำให้คุณผิดหวังนะครับ ราคาใดก็เอาบ่อยู่นะครับ เป็นบั้งไฟมือโพงซะแล้วนะครับ บั้งที่ 13 ตาพันเปอร์เซ็นต์ ช่างบ่ตีนะครับผม ช่างบ่ตี อ๋อ ส.ราชวงศ์รู้สึกว่าสิได้ 220 นะครับ ส่วนตาพันเปอร์เซ็นต์นะครับ ได้ 288 คะแนนนะครับ ลำโตหมุนออกจากต้องลุยๆ แล้วดีมากๆ แล้วไปชนยอดลำยอด แล้วก็เห็นโตใหญ่นะครับ ไม่ไหวหนักเลยนะครับ ได้ 288 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 14 นะครับ กระรอกน้อยนะครับ 40 80 นะครับ ล้มลำไหลไปทั้งเปนะครับ ได้ 130 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 15 นะครับ ชัยเมฆานะครับ ลุงหลอดกระรอกน้อยลงถึงพื้นลุงหลอดก็กลับบ้านแล้วนะครับ เหลืออยู่สามบั้ง ก็รายงานผลให้ฟังแล้วครับ 10 40 นะครับ ชัยเมฆาได้ 370 คะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 16 หนุ่ม กทม. 20 70 ได้ 360 คะแนน เจ้านะครับผม โอ้โห บั้งที่ 17 ออด ออดน้อยลูกบ้านโพนนะครับ ราคาแพง 35 80 นะครับ ได้ 390 คะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับผม ดีใจนำผู้โชคผู้หมาน ผู้บ่หมานก็สู้กันต่อไปในวันพรุ่งนี้ หากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูง ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ